แโอ้ยบ่บ่านดอกเราอยากเป็นมีไผทั้งสิ้นว่าชันดบไอพี่มเจ้านั่งกับผู้ใดล่ะกำลังกำลังสิบอนั่งฟ้าน่อยแม่พ่นยุละย่องเทือกบอกบอกมือสุดท้ายบอกเจีหาตาพ่นบอกสู่ฟังบบอกยายวิมสองแปดนะบอกมือสุดททายเจ๊หาบอกแม่พ่นยุละย่องนี่เห็มกำลังสิ่หล่อของมันหล่อมันด้เด้อ

ชื่อจริงๆเนี่ยชื่ออะไรชื่อจริงๆแต่ที่รายงานตัวในโรงเรียนเนี่ยฟันหนูไปไหนเนี่ยฟันหนูอ่ะไปเทีย่ยวอะไรงันไม่ได้กลับอ๋อยังไม่ได้กลับมันไปเทีย่ยวล่มดีเลยสูงแสนไปเทีย่ยวทะเลเหรอทำไมนะนี่เนี่ยฉันเที่ยงน้ำโค้กเธอนะ ขอบคุณค่ะก่อนคนดวงเฮงหลานกับคุณยายค่ะคุณยายหนุ่มแม่ก็ดวงเฮงเล่นนียวถูกหวยนี่แม่เนียวถูกหวยซื้ออะไรให้เนี่ยบอกแม่นียวเจ็ดห้าแม่นียวซื้ออะไรให้เราเราเอาอีกทีาหมึกเราเอาแก้วก่อนวางไหมวาไม่เอซื้ออะไรไงก่อนนุ่มแม่เนียวซื้ออะไรให้นะแม่เนียวซื้ออะไรให้จะได้กินปลาหมึกเลยเนาะ หันมาทางนี้บอกหันมาหาตาเราหนิหาตาที่หัาตาโต้แล้ตาต้มจะได้กินท่านมันปลาหมึกด้วยไหมน้อหนิมาตาฟังโบลุยอย่างเลยตาปูจากรละยองถึงอะไรวยยจังเเลนะวันแรกออกมีโทรไปบอกแม่ที่ละยองเจ็ดห้าตัวเดียวโคโลสันตาเป็นรอยฟังแม่เป็นถือตังไล้วันนี้มีเทวดาบอก นี่ขอหน่อยนะงานนี้นะขอสามตัวเลยนะโอ้คนสิบบอกยนให้เลยละยันห้ามือยนย่ายเลยนั่งปัาหน่อย่คนใจดีอ่ะมาใหญ่โอหเหมือนดี่นใจดีเนาะดูคนเลี้ยงตัวมือเพิ่นงมืนบ่อขาวตัวไรลูกตัวไรเขียนงามเขียนสวยๆเลยครับเขียนสวยออกไปได้ลูก ตัวนี้มันออกไปแล้วเด้ตัวที่ยังไม่ออกตัวที่ยังไม่ออกตัวที่ยัหนูชอบอ๋อหนูชอบอินเทวดามาบอกอินเทวดามาบอกตัวไหนลูกเอาใหม่เอาตัวเอาตัวเก่าหรือเวันนี้เนี่ยเอาวันนี้มันออกไปแล้ววันที่แล้วมันออกไปแล้วเอาวันนี้เด้ออ๋เอาวันนี้มันิีวมาตัวไหนลูกเอาวันนี้เด้อเข่ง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 เให้อะไรเนาะอยู่เนาะ เบ่งหยาดเนาะบ้านนี้ก็ได้คำย่ชานเบ่งคนนี้ยิบตัวนี่นอนกันลิงเขียนให้ดิเขียนยังไม่เป็นหรอกเขียนยังไงไม่รู้แล้วไหนเรายายว่าเอาหน้าใหม่ดีกว่าลูกมันจะสวยอ๋อเอาหน้านี้คนสวยๆต้องอยู่หน้าสวยๆนี่ลูกเนาะเขียนสวยๆเอาชองตัวเลยลูกเอาตรงๆเลยคุณมาบอกตัวไหนเก่งแต่ว่าลูกค่อย อ่ามันก็ยังเป็นตัวเดิมโอเคใช่ไหมลูกตัวนี้อันนี้อะไรเลขอะไรเลขหนึ่งอันนี้ตัวอะไรลูกเลขแปดมันว่าหนึ่งแปดนั่นเลขหนึ่งกับเลขแปดเหรอใช่ไหมใช่ไหมลูกใช่ไหมนี่เดี๋ยวค่ะเลขหนึ่งกับเลขแปดน้องเขียนถ่ยเลขหนึ่งสวยเนาะเลขแปดให้งามค่ะ เล็กสามตัวตัวไหนลูกสามตัวเอาาตัวเพิ่นใจดีเดีันเขียนให้สามตัวเนใจดีเพิ่นมาเขียนตัวที่สามตัวสาสมตัวเอาสามตัวทางนี้สมตัวล้อะพยายามไปอีกนิดนึงเอสามตัวเนี่ยสามตัวเออะไรเออเอะไรเออให้เอาให้ขังขังให้เอฟซีคุณได้เลยหอให้ขังขังเดาอ ไม่เป็นเก่งทำไมต้องไปบังไว้อ่ะไม่ต้องบังกะโต้งหรอกวเนนี้จไปวัดอยู่ใช่ไหมเมื่อเช้าเมื่อเช้าไปวัดมาแล้วแล้วปู่ให้ตัวไหนมาปู่บอกให้ตัวไหนหัวออกไหมเขียนเลยลูกเขียนเลยปู่บอกตัวไหนเขียนเลยไปวัดมาเมื่อเช้าใช่ไปกินข้าววัดมาเปุ้นเ่ปุ้นไปวัดตลอดได้สบายกันมีไปวัดก็ยากเลยไปไปวัดทุกเช้าเล่นมอเทอาไม่ม่ไอย่างเราไม่ไปอยู่นั่งอยู่ที่นหน กะตีซี่คุณกินยางกะทิอันนี้เรียกอะไรจังมุ้งชาบ้านเนีัวอันนี้ตัวอะไรลูกอันนี้ไม่ใช่คุณนะไม่ใช่ลูกน้องตามือเนี่ยรมณ์ดีแท้มือนี่อารมณ์ดีอืมไม่เนาะบัานอันนี้เรียกอะไรอ้านี้เรียกอะไรลูกเรียกขกสองอันนี้ เลขสี่อ้าวโอเคมาอ่าโอยได้แล้วเด้อน้องดัดมิวให้แล้วเด้อสองสี่จ้าอันนี้มันเป็นสีหนึ่งเนาะสามคูอันนี้หนึ่งแปดหนึ่งแปละตัดจะไม่เขียนเหมือนสองแปดตัวนี้ใช่ไหมลูกถูกไหมน้องดัดมิวชอบตัวไหนมิวชอบตัวไหนลหรน้องชอบตัวไหนชี้สิลูกชอบตัวไหน นี่สองสีมัก,กตัวนี้เด้อค่ะดูคนมักตัวนี้น้องดัดมิวปันตุ้งตัวนี้เด้อค่ะเด้อนี่หัวหัวสิบหกเนาะกัญยาหกัญยาหกสิบถ้าพวกเขามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องโค้ดติดไม่พิมพ์เนี่ย่างนี่สวงนี่ด้อค่ะเด้อโมเนี่มาขอน้องน้องนั่งฟังหน่อยเนาะน้องดัดมิว พอตองวดเด้อค่ะนี่เด้อต่ว่างวดบางหนึ่งพิคนบอกแม่เพื่อนอยู่ละย่องเจษหามือสุดท้ายเข้าบริโทรมาถามกันแม่ถือดวยทางคุณคุณยายกับบดถือกับคุณยายเฮาคุณยายคุเลียมคุณยายมาซชื่อเลยต่ว่าแม่ถือดวยทางคุณยายบอกหนึ่งนึงบอกยายหน่ะเดี๋ยยยายเอาขนมให้เอาตังค์ให้เอาตังค์ให้ถ้าถูกถ้าถูกถ้างวดนี้ถูกยิ่งจะได้เยอะเด้อดูถูกเยอะเนี้ย จะได้เยอะนะอหอมดีค่ะเมื่อวานเมื่อกี้นี่ให้สองแหละวันนี้สุดนะดูจะได้ตังค์เยอะแต่คันได้หลานมาเลี้ยงอย่างชีังชี้เลยนายกระเจ้าว่าหลานจังหวะเลยอันนี้อันนี้เท่าไหร่นี่บ่ได้ไม่เทขาบอกสิวเสี่ยวมาให้พอให้แม่เลี้ยงนั่ในจังน้อยเล่ยติลุนเขาบอกมาถูกเขาว่าเห่า่อยู่บ่าเศร้าจะเขื่อนนี่แหละกับมหานี่แหละกระซ้่มลูกเข้ากับเก่าล่ะนี่ร้านเขาเก่านั่นล่ะเท่า วันนั้นตาให้ตาให้แบงค์เดียวหนึ่งน้อยเดียววันนี้ยายให้สองแบงค์เลยทั้งวันหน้ายิ่งได้เยอะกว่าทั้งวันหน้าออกออกตัวไหนตัวไหนได้เยอะกว่านี้เอาสีเลยสีเลยชอบตัวไหนชอบตัวไหนชอบตัวไหนอยากได้เยอะตัวไหนมากชอบวันหน้าน่ะถ้าถ้าออกนะจะได้หลายแบงค์กว่านี้ตากระยายเลยเอาบอกเลยลูกชี้อีกชี้อีกสิฟันธงหนึ่งแปดมากขากว่าสั้นลูกคอยว่า น้องดัซซี่นิววังหันสี่ตัวนี้บันสี่ตัวนี้มากค่ะยันได้หน่อยยันได้หน่อยอยากได้หลายก้าเก่าอ้าวยายให้หนูแล้วขอบคุณค่ะง่าขอบคุณค่ะเฮ้ยนังฟันหอกียเกีงเกีแล้วฟันจะกลับมาเมื่อไหร่เนี่ยเฟันจะกลับมาเมื่อไหร่กหยอกลูกไข้ไหลมันไม่ยอมกลับมันไปไหนหงษสายมันเป็นหลงทะเลนะมั้งทะเลเมืองไรยอกเปล่ ขึ้นด้มที่แล้วอยีคูดมันใเเด้อค่ะเด้อแม่พิมพ์กับมอคอตองงวดนองดัดมิวน้องขะนนอหัวับวนาะหวตวบางนึงนี่เป็นห้เขียนห้สองแปดเนาะต่ว่ามือเรียกสีออกผัดโทรไปบอกแม่เพื่อนเจ็ดหาว่าแันโอ้หเฮาก็บปโทรมาถามเพิ่อนเนาะะเนาะแม่เพื่นก็เลยถือยื่นละย่องเนาะไปบอกแม่อยู่อันละย่องมันบอเจีดหาเพื่นมาบันทึก วันนี้ได้มาขอตองวดด้วยค่ะเด้อจังไดกะเบิ่งเอาน่ะเขาะแต่ว่ามือเลขสีออกนี่งเดี๋ยวไม่พิมพ์มโทรมาทามเดยเมนหเด้ออันทามร้านไหวเห่าเน้เด้อไกลมื่อย่พนสิบอกมาอีกเสียหัวย่อนเหมือนไหเลขไเลขเเป็นหมายเลขแปแต่ว่าเลขแปดนั่งก็เขียนง่ามแท่นี่ไหม นันเป็นันเป็นเจดก็ไดเดนนอถน้อาเนาะเป็นเจดแปดก็ไดเขาบอกมาซื้อนี่มาเนี่ยมาบื่ได้คือนองอันดาหว่างหันนึ่เก่าก็เป็นเจดเก่ากัอุ๊ลูกจะตกแนไรเบิรจ้ะแต่ได้ขนาดว่าคัมนได้ลนะบน้ำกัเน้องขเนาะมาขอจองหวดนองด้นมิวห้ด้วยค่ะน้องน้งป่าหน่อยเนาะปันธงเลยลูกคนสวยปันธงเลยมีมากชัวรเลนะลูกเนาะจังได้กับ้านนี่นอนแปด นมกับปั้นทงแต่คอยโซงมาลำารวยน้ำกันสุภูสุคนมขายด้อยัสิบหกกันยายนหกสี่มีโซกน้ำนองดันอยู่เนาะค่ะนาะสำหรับมอนิกับซามิคนเนาะค่ะน้อสวัสดีค่ะเมาอยู่บอกว่าแต่เมาอยอะเตะ